วิมานสุดหรู กบพิมลรัตน์แต่งเศรษฐีได้ดีกว่าตอนเป็นดารา แต่งเศรษฐีได้ดีกว่าตอนเป็นดาราวิมานสุดหรู กบพิมลรัตน์เป็นเจ้าสาวแปดปีช่วยสามีบริหารสิบประเทศ ห่างหายไปจากวงการบันเทิงไทยไปถาวร แต่ยังคงโลดแล่นผ่านหน้าสื่อและโซเชียลอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นดาราดังขวัญใจของคนไทยก็ว่าได้ หลายคนคงคิดถึงนางเอกสาวกบพิมลรัตน์ ซึ่งเธอนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการถ่ายโฆษณาในอายุเพียง สิบสาม ปี เช่นยาสระผม ทิมโมเท ถ่ายภาพนิ่งยาสีฟันดาลี่ เป็นต้น ต่อมาได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ ฟอร์มใหญ่สร้างขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในเรื่องสุริโยไทย โดยรับบทเป็นพระศรีสุริโยไทย วงเล็บตอนเด็ก และพระสวัสดิราช วงเล็บลูกของพระสุริโยไทย กำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงในวงการบันเทิงให้กับเธอ ทำให้เธอดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนทันที เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ และได้ร่วมงานกับผู้กำกับดัง ซึ่งเป็นสหายของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมพลยุคลในภาพยนตร์สุริโยไทย เรียบเรียงและกำกับใหม่บางส่วนเพิ่มเติม ซึ่งเข้าฉายในประเทศสเปน เป็นที่แรกและประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย หลังจากนั้นจึงรับเล่นละครกับทางช่องสามเป็นเรื่องแรก แนวแฟนตาซีอิงวรรณคดี จากบทประพันธ์ของแก้วเก้าเรื่องปลายเทียนรับบทเจ้าแม่สร้อยสุมาลี และเป็นละครเรื่องแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเช่นกัน แต่ก็ต้องทำเอาแฟนๆเสียดายฝีมือการแสดงของเธอไปเป็นแถว เพราะเธอนั้นเลือกที่จะหันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างถาวรไปเสียแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มใหญ่นักธุรกิจนามว่า คุณประสบภารกรกิติ กรรมการผู้จัดการบริหารเคมิโกอินเตอร์คอร์ปอเรชั่น ผู้นำเข้าและจำหน่ายวัตถุดิบในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ ซึ่งบริษัทเคมิโกเกี่ยวกับเคมีเครื่องสำอางนำเข้าจากทุกมุมโลก มีบริษัทที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมด เก้า ประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยเป็น สิบ ประเทศ และตอนนี้คุณกบได้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ Marketing และขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงโดยถาวร และบอกเลยค่ะว่าชีวิตของเธอตอนนี้นั้นไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงในชีวิตจริงเลย เพราะเธอทั้งสวยและรวยมาก แถมสามีของเธอยังดูแลเธอดั่งเจ้าหญิง ใช้ชีวิตสุขสบายไม่ต้องทำงานหนักเลยค่ะ